ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 13 พฤศจิกายน พศ 2566 กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูนิแมสี Uc พระโคซิ่งและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ ครับกราบพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับกับยาฝ่าเบื่อกันกับสีมารีวิวงัวชุดเก่าแหละครับพี่น้องครับ นี่ครับ FC กับว่ารีวิวให้เมืองใหม่เนี่ยหมู่บ้านเมืองบ่ชัดครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่หลายยายห้างนะครับเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางครับผมสิเอาหมองขายหรอกครับพี่น้องครับ ผู้ใดคิดหา งัวร้อยนี่ไปเลี้ยงบ่ผิดหวังแน่นอนครับเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำส่งฟรีให้200กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับนี่ครับเอาโคมแรกนี่ก่อนครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่130บวกลบ2ลูกสาวลูกผสมบามันสวยๆอายุ3เดือนครับลูกสาวโบดครบเครื่องเลยครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี้เอาไป 24,000 บาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้200กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้ามันบ่ไกลกันหลายก็ส่งฟรีให้ไปเลยครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้ามันไกลกันหนาเจียดก็ ซอยค่าน้ำมันกันเล็กๆน้อยๆตามตกลงกันครับพี่น้องครับบ่ได้คิดเป็นกิโลหรอกครับแต่พอมีพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงก็ โทรมาเด้อครับ 065-207-6884นะครับพี่น้องครับพิกัดที่ตั้งคอกงัวก็ตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ วันนี้หันมาเมืองโคมใหญ่ครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกกันครับแม่135บวกลบ2แม่โบดครบเครื่องครับแม่มีนมติงด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้ใด หาร้อยไงขึ้นมาไปเลี้ยงก็ ลองพิจารณาเมืองครับพี่น้องครับนี่ครับลูกสาวลูกผสมบามันสวยๆอายุ3เดือนเช่นกันครับพี่น้องครับ ลูกสาวโบดครบเครื่องแม่โบดครบเครื่องครับ สำหรับคมนี้เอาไป 26,000 บาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้200กิโลเมตร หรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับแม่มีนมติงนะครับฟังไว้ให้ดีครับผู้ใดบ่ถือเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องครับได้แม่พันธุ์สวยๆ2แม่ครับพี่น้องครับ หรือท่าน สียก2โคมนี่ก็ได้ครับพี่น้องครับ ผมหันราคาลงให้เลยครับสุดคุ้มครับพี่น้องครับแม่ลูกเมีย2โคมนี่ มองเอาเลยครับพี่น้องครับ 46,000 บาทครับ นี่ครับส่งฟรีให้200กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเลยครับพี่น้องครับ สียกสีแยกได้หมด ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้ด้วยครับพี่น้องครับ มักแบกได้จัดให้ได้หมดครับพี่น้องครับ ได้ลูกกะ ถือว่าพ่อไปวัดไปว่าในเขตของเพิ่นกะ ดูดีอยู่หรอครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผูกรามได้เชียงเชียงครับพี่น้องครับ วันนี้มาเมืองโคมแม่ลูกผูโคมนี่ครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกผูลูกตัวที่สอง แม่กะบ่สูงหลายแต่แม่ได้อ้างได้หนาครับสูง125บวกเนี่ยไป530บวกลบนี่แหละครับพี่น้องครับ แม่เป็นอ้างอ้างดูหมูครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่น นี่ตัวลูกไส้ลูกผสมซาโลเล่ เลือดเล่สูงเลยครับพี่น้องครับนี่ครับแม่ไทยกลางใจลูกผสมก็ถือว่าโอเคเลยครับพี่น้องครับนี่ตัวลูกไส้เพิ่นครับแม่เสื่องผ่านรอบได้2 เดือนนะครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นท่องเอาครับเอาไปในราคาที่สุดคุ้มครับ19,000 บาทครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็เน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ครับเพราะว่าคอมเมนต์มาทั้งช่อง YouTube ผมกะบ่คอยได้เข้าไปตอบเป็นไดครับพี่น้องครับ มึงครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับพี่น้องครับตามเบอร์โทรศัพท์ข้างต้นครับพี่น้องครับนี่ครับเมืองชิเมครับพี่น้องครับก่อนที่ซื้อก่อนที่ตัดสินใจซื้อก็ปรึกษากันในครอบครัวเห็นดีน้ำกันก็จงค่อยซื้อเด้อครับพี่น้องครับ กฎกติกาทั้งข้อกาเช่นเดิมครับพี่น้องครับ อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับมักหลีกะจงโทรมาได้24 ชั่วโมงครับโทรมาซื้องัวครับพี่น้องครับ แม่นนอนรับอยู่กะสิลุกขึ้นรับครับว่าต้องโทรมาซื้องัวครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์ที่หนึ่งครับท่านใดสนใจกะโทรมาครับ065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับมึงครับพี่น้องครับ ครับสำหรับไทยคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง FC เช่นเดิมนะครับพี่น้องครับซอยอุดหนุนลูกในบ้านหวานในสวนน้ำเนี่ยครับพี่น้องครับซอยติดตามซอยเขามาเมืองคลิปซอยกันนะครับพี่น้องครับเป็นช่องน้องไหม ที่บ่มีคอนเทนต์หรอครับพี่น้องครับถ่ายแบบบ้านๆลากหญ้าครับพี่น้องครับมองดีก็ลงมองบ่ดีก็ลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เมือง เพื่อพ่อแม่พี่น้องผู้เขามารับชมคลิปของทางช่องนี้สิได้ตัดสินใจง่ายขึ้นครับพี่น้องครับ เพราะว่าเฮาเน้นขายความเป็นจริงครับบ่แม่นเน้นขายฝันครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้ซื้อไปกับพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากนี้ด้วยครับพี่น้องครับย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึงเน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ